สวัสดีครับผมต้น V Double 9 นะครับ
เฟิร์สครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
เรามาเล่นเกมกัน
เล่นเกมยังไง
เกมจีบสาวไง
จีบสาวสไตล์
สไตล์ V Double 9 ไง
เราจะมาอธิบายกติกายังไง
มึงอธิบายเลย
อธิบายเหรอก็คือว่าพวกเรานะครับ5คนเรานะครับจะมาเป่ายิงฉุบใครที่แพ้นะครับ
มีเฮ้ยมานี่ก่อน
ใครที่แพ้นะครับจะโดนทำโทษให้ไปจีบสาวกระเทยผู้ชายนี่
ที่ไหนก็ได้
ที่ไหนก็ได้นะครับเราจะสาธิตตัวอย่างก่อน ครับแล้วเป่ายิงฉุบ ยิงฉุบ ยิงฉุบ เนี่ย
คนนี้ออก
ถ้าสมมติว่าคนนี้แพ้นะครับพวกผมก็
ลองความคิดกันให้มันไปจีบใครก็ได้เอาเบอร์เอาไลน์เอาเฟซเอา IG เอาอะไรก็ได้
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดของผม
ตลาดนัด พ่อ เราเริ่มกันดีกว่า
ช้า
มาเป่าทีเดียว3รอบเลยนะ
รอบเลย
มาได้จำนะมึงจำเลยนะ
มาดูกัน
คนแรกเป่ายิงฉุบ เรารอดแล้ว
สามคนนี้รอดครับสามคนนี้รอด
บอกแล้วผมทำบุญด้วยปลาแซลมอน
แรกนะไม่โดนหรอกเอาดิเลยโอ้ คนแรกนะครับ
เป็นนายนะครับ
ผมตลอดผู้โชคดี
แล้วเรามาดูคนที่2กันนะครับ
เดี๋ยว ท่ามีภาพจับกายด้วยมาแล้ว
ยิงฉุบ ยิงฉุบ
ไปเอาดิ
เอาแล้วทุกคน
เอ้ยกูขอร้องผมว่าไอ้ต้นไอ้เคฟว่าไอ้เป่าเก่งถ้าเป็นกูล่ะก็เรื่องของมึงกับมึง
ไอ้กระเป๋าดิเร็ว
ก็เอาดิ
มาดูแล้วเอายิงฉุบฉุบยิงฉุบ
ผมเรียบร้อยว่าแล้วไอ้ต้นมาอีกคน
คนต่อไป
คนสุดท้ายครับมา เดี๋ยว คนแรกไง สอง
ยิงฉุบ ยิงฉุบ
จัดไป
เรารอดนะ
ใช่ไหม
เฮ้ย
ไปไหนชนะไว้ไม่ใช่ มาเดี๋ยว เฟิร์สกูกับมึงใช่ไหมต้องไป
มันโดน
จับมือ จับมือมันโดน
มึงโดนไอ้สัตว์
เดี๋ยวไปชุบนั่นโดนเลย ผมคนแรก มาครบแล้วครับ3คนนี้นะ
เดี๋ยวเราไปตะลุยที่ตลาดก่อนเลยนะครับ
ตามมา
ตอนนี้นะครับผม2คนไม่โดนครับรอด
จะเลือกให้พวกมันว่าเอาคนไหน
กระเทย
ไปที่ผมคิดไปเราเดินไปหากันเถอะ
ไปเว้ยไปเว้ย เจอแล้วครับ
เจอแล้วครับผมเป้าหมาย3คนนู้นเลยนะครับ
เอ้ย
ใคร เขาเป็นใครครับผม สามคนนู้นครับขวาสุด
ที่เดินมา
สุดไปเลยไป
ถ่ายกัน ขอเฟซหน่อยได้ไหมครับ ขอเฟซหน่อยได้ไหมครับ อ๋อครับ ขอโทษเลยครับ รู้ไหมความคิดของเรามันล้มเลิกอย่างนี้แหละเขาบอกว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าเขามีแฟนแล้วครับ นี่ขอโทษนะครับ รายการ ใหญ่เดี๋ยว
ไง
มีความสุขนะ ที่แบบว่าจีบไม่ติดนะฮะ
ต่อไปเลย
ได้ละ นะครับขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับ
ขอเบอร์
ขอเบอร์
ไปจ๊อบ
ครับขอแค่เบอร์ครับ ครับ ครับขอครับคือ ทำรายการ เนี่ยขอโทษด้วยนะครับ แค่มาทำรายการ ครับ ไป
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกเป็นไง มึงรู้สึกไงล่ะคนไม่รู้จักไอ้เหี้ยดูได้แล้วเนี่ยโทรศัพท์ไอ้เฟิร์สก็ล็อก
กู
โทรศัพท์ไอ้นกอ่ะได้เบอร์
ใครอ่ะมึงใช่ไหม
มึงอ่ะ
กูเหรอมึง
ได้ปะ มาอีกคนหนึ่งครับ
ไปเรื่องมาเลยเอาแจมๆเลย
แจมๆใช่ไหม เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวครับผม
พี่ครับ ผมขอเฟซได้ไหมครับ ผมอันนี้ ขอเฟซได้ไหมครับ ผมครับ หยุดแป๊บหนึ่งครับ เราถ่ายรายการอยู่ครับผมเราขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากครับ มองกล้อง
คนดี
นี่ครับผม หลักฐาน
หลักฐานมึงกดเพิ่มให้กูด้วย
กูรอปะหรือว่าผมทำสำเร็จนะครับ
สำเร็จ
ครบทุกคนแล้วใช่ไหม
มีคนเดียวที่ไม่สำเร็จนะครับ
คือผมก็สำเร็จนะครับ
ไม่สำเร็จเขามีผัวครับ
ครบทุกคนแล้วใช่ไหม
ครบแล้วครบแล้ว ไป
เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้พวกเรา V Double 9 ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยครับ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปนะครับ
ครับผมครับผม
สำหรับวันนี้พวกเรา V Double 9
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายดิเฟส ไป